ตามที่กรได้เห็นชอบแผนส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินการด้านคุณธรรม และความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา โดยมีการปรับปรุง พัฒนา มาตรการ แผนงาน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ ให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบท ข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบัน แผนส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินการด้านคุณธรรม และความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแนวทางการดำเนินการตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกณฑ์การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัตถุประสงค์ของการดำเนินการเพื่อให้ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา เป็นองค์กรคุณธรรม ตามแผนแม่บทคุณธรรมแห่งชาติ และส่งเสริมให้บุคลากรประพฤติ ปฏิบัติตน โดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม วินัยข้าราชการ รวมทั้งส่วนราชการสังกัดรัฐสภา รักษาไว้ซึ่งหน่วยงานที่มีการปฏิบัติงาน ที่มีมาตรฐาน มีความโปร่งใส มีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสไม่น้อยกว่าระดับดีมาก โดยผลการดำเนินการตามแผนส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินการด้านคุณธรรม และความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ประจำปีงบประมาณ พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วย สาม มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง การขับเคลื่อนส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ในการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใส รวมทั้งค่านิยมร่วมนำไปสู่องค์กรคุณธรรม ส่วนราชการสังกัดรัฐสภาได้ดำเนินการในการขับเคลื่อน และส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม แนวทางการประเมินเป็นองค์กรคุณธรรม ตามเกณฑ์ของกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งกำหนดไว้ สาม ระดับดังนี้ ระดับที่ หนึ่ง องค์กรส่งเสริมคุณธรรม ส่วนราชการมีการดำเนินการดังนี้ มีประกาศเจตนารมณ์ร่วมของผู้บริหารและสมาชิกในองค์กร มีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ มีการจัดทำแผนการดำเนินการด้านคุณธรรม ระดับที่ สอง องค์กรคุณธรรม ส่วนราชการมีการดำเนินการดังนี้ มีผลสำเร็จการดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในองค์กร มีระบบติดตามรายงานและประเมินผล จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการยกย่องเชิดชูการทำความดีของบุคคลผู้มีคุณธรรม ระดับที่ สาม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ในส่วนราชการต้องมีผลสำเร็จในด้านต่างๆ ได้แก่ มีผลสำเร็จด้านการดำเนินการขององค์กร ตามปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ มีการเพิ่มประเด็นคุณธรรมเป้าหมาย โดยนำหลักศาสนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินการ มีองค์ความรู้จากการดำเนินงาน เป็นองค์กรคุณธรรม สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ และถ่ายทอดขยายผลไปสู่องค์กรอื่นได้ โดยในปีงบประมาณ พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนราชการสังกัดรัฐสภาได้มีการประเมินตนเองเป็นองค์กรคุณธรรมระดับสอง คือองค์กรคุณธรรม โดยมีการดำเนินการดังนี้ มีการมอบนโยบายเจตจำนงในการบริหารงานของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ตั้งแต่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา รองประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานวุฒิสภา เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เลขาธิการวุฒิสภา โดยมุ่งเน้นการทำงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ถูกต้อง และเป็นธรรม และยึดหลักธรรมาภิบาล ทุกหน่วยงานนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ โดยทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การแต่งตั้งคณะทำงานรณรงค์ส่งเสริมคุณธรรมในแต่ละสำนัก และดำเนินกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมคุณธรรม การจัดทำปฏิญญาณของสำนัก ปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ การส่งเสริมการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการทำงานและการดำเนินชีวิต การเผยแพร่คุณธรรม จริยธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ การทำป้าย X-Stand การติดป้ายคุณธรรมจริยธรรม วัฒนธรรมองค์กร ค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาที่ขวดน้ำดื่ม แจกจ่ายให้กับผู้อบรมในโครงการต่างๆ การจัดทำเพลงคุณธรรม จากการดำเนินโครงการกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ได้รับรางวัลองค์กรต้นแบบ Strong จิตพอเพียงต้านการทุจริต ซึ่งมอบให้หน่วยงานที่มีการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสต่อต้านการทุจริต โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนในองค์กร มีเพียง ห้า หน่วยงานต้นแบบในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลดังกล่าว ซึ่งประกอบด้วย สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เทศบาลเมืองหัวหิน บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และสำนักงานปปช มาตรการที่สอง การส่งเสริมให้บุคลากรของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาปฏิบัติงาน โดยยึดหลักคุณธรรมมาตรฐาน ทางจริยธรรม วินัยข้าราชการ รวมทั้งความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา โดยส่วนราชการสังกัดรัฐสภาได้มีการขับเคลื่อนและผลักดันการดำเนินการ ตามประมวลจริยธรรม และวินัยข้าราชการรัฐสภา โดยได้มีการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โครงการฝึกอบรมผู้นำขับเคลื่อน เพื่อให้บุคคลต้นแบบมีบทบาทในการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมคัดเลือกและยกย่องบุคคลต้นแบบ และสำนักต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีงบประมาณ พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแต่งตั้งชมรมที่เป็นองค์กรพอเพียงต่อต้านการทุจริต Strong Model โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการทุจริตในส่วนราชการ สังกัดรัฐสภา และนำไปสู่องค์กรคุณธรรม โดยมีข้อบังคับการชมรม Strong ธรรมนูญชมรม ขับเคลื่อนองค์กร Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต ศึกษาดูงานหน่วยงานต้นแบบคุณธรรม เช่น บริษัทริกิกาเมนต์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจด้านธุรกิจด้านสิ่งทอเพื่อการส่งออก เป็นบริษัทที่ยึดมั่นแนวทางการสร้างความสุขบนพื้นฐานแห่งความดี บริษัทไรออนประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทที่ยึดถือแบบความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสำคัญ โดยได้กำหนดค่านิยมหลักขององค์กรว่าธุรกิจคู่คุณธรรม โดยส่วนราชการสังกัดรัฐสภาได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับใช้กับส่วนราชการ เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม มีการปลูกฝังหลักธรรมของศาสนา พุทธ คริสต์ อิสลาม เพื่อปลูกจิตสำนึก และสร้างความรู้ความเข้าใจ และแนวทางในการประพฤติปฏิบัติงาน โดยมุ่งเน้นความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติงาน การให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงานและการดำเนินชีวิต เช่น การช่วยเหลือตนเองและครอบครัว การนำไปใช้ในการพัฒนาด้านจิตใจ เพื่อให้มีความใฝ่ดี หลีกเลี่ยงอบายมุข การนำไปใช้ในการพัฒนาสังคม ทั้งนี้ส่วนราชการได้รับรางวัลหน่วยงานที่สนับสนุนการขับเคลื่อน บวร ในการพัฒนาชุมชนด้วยมิติทางวัฒนธรรม โดยมอบให้กับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการองค์กร มาตรการที่ สาม การขับเคลื่อนการสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ให้ความสำคัญต่อการดำเนินการด้านคุณธรรม และความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment หรือ ไอ ที เอ ของสำนักงานปปช โดยมอบนโยบายให้หน่วยงานภายในส่วนราชการสังกัดรัฐสภา มีการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสาร ให้เผยแพร่ระบบดิจิทัลที่มีเป็นปัจจุบัน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนและเข้าถึงได้ง่าย สอง การพัฒนาระบบคุณธรรม จริยธรรมภายในหน่วยงาน ทั้งระดับบุคคลและระดับสำนัก เพื่อป้องกันการทุจริต และสร้างทั้งคนเก่งและเป็นคนดีในขณะเดียวกัน สาม สำนักงานมีการพัฒนาระบบการทำงานให้เป็นดิจิทัล เพื่ออำนวยความสะดวก และสร้างความเสมอภาคในการเข้าถึงและการรับบริการ สี่ สำนักงานได้มีมาตรการในการป้องกันการทุจริต และป้องกันประโยชน์ทับซ้อนอย่างต่อเนื่อง เช่น No Gift Policy มาตรการยืมทรัพย์สินราชการ มาตรการป้องกันการรับสินบน จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้คะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment หรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้คะแนนประเมิน เก้าสิบสี่จุดหกเจ็ด สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้คะแนนประเมิน เก้าสิบสองจุดสองศูนย์ ซึ่งส่วนราชการสังกัดรัฐสภาได้ผลคะแนนการประเมินภาพรวม ประเภทหน่วยงาน เก้าสิบสามจุดศูนย์หก คะแนน ระดับ เอ ถือเป็นประเภทหน่วยงานที่ได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จาก สิบเจ็ด ประเภทหน่วยงานภาครัฐ นอกจากนี้กรมบัญชีกลางได้มอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ ส่งเสริมความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงิน ด้านการคลัง การคลังระดับต้น ให้กับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่องค์กรที่มีความเป็นเลิศ ให้กับการบริหารจัดการด้านการเงิน การคลัง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีหน่วยงานที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้น ยี่สิบ หน่วยงาน จากหน่วยงานทั้งประเทศ สำหรับในปีงบประมาณ พศสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จะได้จัดทำแผนส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรมและความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้การดำเนินการเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรมและความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา มีความต่อเนื่อง ซึ่งจะมีส่วนในการพัฒนาบุคลากรและส่วนราชการสังกัดรัฐสภาต่อไป